ออกได้แล้ว มันเข้าได้ก็ออกได้ก็ออกละ
เขามันเข้าในซ่องพี่น้อง เขาในซ่องอันซ่องรถ มันราคาเขาบ่ มันจะบ่ได้ตัดเหล็กออกบ่ บ่ออก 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 พลิกหัวมันขึ้น
พลิกหัวขึ้นน่ะ จับเขา จับเขา จับเขา
เอาปากมันจุ่มลง เออ หมุนมันไหมบาดนี่ เออ
เอาปะ
เอาข้างนี้ออกก่อน เอาข้างขวานี่ออกก่อน บ่ เอาข้างขวานี่ออกก่อน ตัดบ่ได้แล้วเนาะ
เอาค้อนนะ ต่อยเขามันออกอะ
บ้า ให้เพิ่นที่ เอาข้างขวานี่ออกก่อน
ตัดเหล็กกันออกกัน
เขามาจังไดล่ะตู้เอ้ย มันเข้ามาจังไดล่ะ
หัวมัน
โอ้ มันช่องเนาะ มันเป็นช่อง
บ่ ซ่อง เออ นั่นก็ออกดอก ก็มาหลายเก่าแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย บ่เปลี่ยนเลย หาเหลี่ยมให้มันออก
ลูกพี่ดึงปากมัน
ดึงปากไปทางเจ้าพุ่น ดึงปากทางเจ้าพุ่น เออ ยุ่งหัวมาบาดนี่
ลงโปรไฟล์เลยเด้อเนี่ย
เออ ยุ่งหัวออกมา
ลงหน้าปกเลย
ยุ่งหัวออกมา ยุ่งหัวออกมา นั่นละ เอาคานออกก่อน สออกได้เลยนี่
กับเหล็กแน่ล่ะ เล็บโค้งออกเด้ เห็นอยู่กับศพไก่
อีหล่าหมอบลงได้ไหมล่ะ
จังได๋หม่ำ
โอ้
ตีเหล็กเขาว่าน่ะ
ตีจังได๋เหล็กเช็ดซื้อมาตั้งแพง
ตัดเหล็กกันนั่น ต่อยเขามันออก ต่อยเขามันออก
ต่อยจังได๋เนาะ มันเลื่อนออก
ตัดเหล็กมันออกด้านนี้ ดึง ดึงอยู่เลยนี่ นี่ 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 ออกแล้ว โอ้ย โดดไปตั้งนานแล้ว
ซิดออกไปละ
คุ้มบ่รอดเนี่ย
โอ้มบ่คุ้มจังได๋
เฮ็ดดูหม่ำขึ้นดู
ขึ้นไปไปมาของเทิงพุ่น
หม่ำเลยเฮ็ดได้ ว่าหม่ำ
ทางหม่ำคนรอ
เฮ็ดได้
ต้องอาศัยคนรอเฮ็ดได้เนาะ
งัวเหยียบ
คนบ่รอเฮ็ดบ่ได้เด้นี่
งัวเหยียบเล็บ
ต้องคนมีเสน่ห์เนี่ย
ไปไว้ ไปไว้
กล้องเพิ่นจับ
เอาเขาข้างขวานี่ออก มันสอดในรถเดียวนี่
มันเอาออกบ่ได้ ไปจับเบิ่งแน่ มันสิงัดใส่มือเดี๋ยวนี้
อันนี้บ่ได้
โอ้ย เสียเลย กาวเสือกผูกปากมันเลยแม่ ดึงไปแล้วเสือกดึง อย่าใส่มือ ใส่เสือก
จับกล้องให้ไป เขาสิจับกล้องให้ไป เขาสิจับกล้องให้ห้วย
บอกให้เฮ็ดได้ไหม ยังเถียงอีก
วันนี้สิจับกล้อง
เอาเสือกผูกปากดึงไปให้มัน ดึงไปทางพ้น
งัวมันดิ้น งัวมันดิ้น
อย่าใส่มือใส่เสือกเอา ให้แต่แรกสั่นเสียวลงได้
แล่นไปมันก็ดิ้น มันก็ล้มแอก
อย่าว่าเด้ ไปฮอดเฮือนเราออกบ่ได้ คือเอาได้ตัดคองัวเด้
บ่ อย่ามันดิ้น ดิ้นแล้วก็ล้มไปนำทาง คอก็สิ
อย่า เอาใกล้สิออกแล้ว
โอ้
เอา บ่ เอาเสือกผูกปากมันนะ
เออ มันสิออกแล้วมาบ่เด้
ได้แล้ว เอาข้างขวาออก ออกรถเดียวเดี๋ยวงัวนั่น ใกล้แล้ว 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 ใจเย็น ยันเย็น ยันเย็นดี ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ยันลง ยันลง ยันลง
พี่เอาหลอมากันสุดหนึ่งพี่
มันสิออกอยู่ เหยียบเขาข้างขวาน่ะลงออกเลยเดี๋ยวนี้ เหยียบเขาข้างขวาน่ะลง เหยียบลง เหยียบคอมันลงข้างขวานั่น โอ้ย ขึ้นไป ไป ขึ้นไป คนอ้วนขึ้นไป ไปนะ
บ่ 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 บ่
เขาสิคอมเมนต์
เขาสิดราม่าเพิ่น
บ่เป็นหยัง เฮาซอยมันออกเนาะ
นี่ตัวไอ้มันสิ
พี่ขวดนั่นเล็กสีขาดแล้วนี่
หาวิธีเอาออกแล้วแม่
แบบว่าหันละ แบบว่าหันละสิ
เหยียบเขาใกล้นั่นน่ะ ใกล้สิได้แล้วนั่น เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น แม่นความบ่บาดยังว่า ถ้าเอาเขาข้างขวาออก มันออกแล้ว ขวางัวนั่น เฮาบ่ได้ทารุณสัตว์ เฮาซอยเหลือมันเนาะ เอาออกแล้วพี่น้อง ได้แล้วบาดนี้
ถึงว่ายังมันสิ